สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับวิดีโอซีรีส์กอไก่ถึงฮอนกฮูกจาก Minute Video วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภาษาไทยของเราอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ ธอ ธง ธอ ธงในภาษาไทยเขียนแบบนี้ค่ะ เขียนเป็นคำอ่านภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ ธอ ธง โบกสะบัดมีนิสัยร่าเริง ชอบเล่นกับสายลมและก้อนเมฆ เธออาศัยอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในวันที่อากาศแจ่มใส เธอจะโบกสะบัดเล่นไปกับสายลมอันอ่อนโยน และคอยรอต้อนรับเด็กๆที่มาเรียนในทุกๆเช้า แล้วสะบัดบอกลาเด็กๆก่อนกลับบ้านในทุกๆวันอย่างมีความสุข วิธีการเขียนธอธงให้เริ่มขีดจากส่วนที่เป็นไม้ซ้ายมือ เขียนลงมา จากนั้นหักไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วก็เลี้ยวไปทางขวา แล้วเขียนเส้นตั้งตรงขึ้น แล้วก็เขียนกลับไปทางขวาอีกครั้ง ลงและขึ้นตามรูปของธงค่ะ มาดูวิธีการเขียนธอธงกันอีกครั้งนะคะ เรากำหนดเส้นประขึ้นมาเพื่อให้สังเกตได้ง่ายๆ ตัวอักษรตัวนี้เริ่มที่เส้นตรง เขียนเส้นตรงขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น ห่างจากเส้นปะเล็กน้อย จากนั้นเลี้ยวไปทางขวา ผ่านเส้นปะก็คือผ่ากึ่งกลางไปอีก แล้วจากนั้นดึงเส้นขึ้นไปข้างบน แล้วก็ค่อยๆโค้งเส้นไปทางซ้ายมือ เลยเส้นปะเพื่อกลับไปฝั่งซ้าย แล้วสุดท้ายก็เขียนเอียงขึ้นไปทางขวา วาดขึ้นแล้วลงเล็กๆ แล้วขึ้นอีกเล็กน้อย หยุดเส้น เราจะค่อยๆเขียนให้ดูกันอีกครั้งนะคะ และมาดูลายมือแบบต่างๆที่เขียนกันค่ะ Minute Video ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอซีรีส์กอไก่ถึงฮอนกฮูกของเรา ท่านสามารถแสดงความคิดเห็น ชื่นชม แนะนำ ติชมกับเราได้ที่กล่องข้อความด้านล่างนี้ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ